ให้หมกหน่อไม้นะครับผม นึ่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมหมก แต่ว่าปัญหาคือต้องหาใบตองเรียงก่อน เอาไว้สำหรับห่อหมกหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเข้าป่านะครับผม อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ละออครับ ละออ กุณะกุได หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวไปเข้าป่าหาเก็บใบตองเรียง เอาไว้หมกหน่อไม้นะครับผม เป็นหยังต้องใส่ใบตองเรียง คือว่ามันแซ่บกว่าใส่ใบตอง คือว่า เอ้า ว่าแต่สิมีอยู่บ่ครับผม สิมีใบตองเรียงอยู่บ่ป่านี้นะครับ มีนาซีใบแก่มาแล้วผมว่านี่ ใส่ละ ใบตองเรียงเอ๋ย โอ้ เห็นแล้วต้นหนึ่ง อยู่ลึกจังเลย ลึกมากก็ไม่เอา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ต้นใบตองเรียงเหมือนกัน แต่ว่ามันใบแก่ ใบไม่สวย หาใบสวยๆหน่อย หมกเอาไว้ให้น้องสาว เอาไปให้กิน หมกให้งาน โอ้ ครับผม นี่ก็แม่นนี่ ใบตองเรียง แต่ว่าใบน้อยหน่อย เอาเหยาะเหยาะนี่ นี่ มันพอห่อยังนี่ หาใบตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ กวาดสายตาไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าป่าหาใบตองเรียง ใบคือบ่งามตัว นี่ให้แม่นมันอีกนะ คัดใบตัวใหญ่ๆหน่อย พักงานก่อน ไปหาเก็บใบใหม่ก่อนนะ นี่แม่น เอา ขี้นกก็มี เอาเข้าไป นี่ โอ้ ขาด นี่ครับ เอฟซีนะ หาใบงามๆ แม่นใบน้อย มีตัวใบใหญ่ๆ นี่ก็แม่น ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา ฮึบ สวยงามเว้ย ใบเต็มเลย อันนี้ใบขาดเลย โอ้ย หนาม หนามปัก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หนาม โอ้ โอเค เหลือเฟือเยอะครับผม ใบตองเรียงเอาไว้หมกหน่อไม้นะครับ FC สวยงาม ขอบคุณการรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ